สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวนาปรัง สิพามาเบิ่งเที่ยวหนึ่งแล้ว นี่เที่ยวที่สองมันเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มสิสุกแล้ว เสียงกองแลงกองแลงกะเสียงไล่นก เสียงกระดิ่งไล่นกนี่ เอานกเพิ่นเอามาไว้ไล่นกนี่ มีหลายโตอยู่พู้น บินอยู่ทางพู้นก็มีพู้น นกอินทรี เอานกอินทรีเอามาห้อยไว้ไล่นก พู้น อยู่ทางพู้นก็มีบิน ตัวนี้บินดี ข้าวเริ่มเหลืองแล้วนี่ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้ว ข้าวฮวงงามงามเบิ่ง อุ้ย มันข้าวนาปีเอาโลด เบิ่งเอาเด้อนี่ เฮ้ย ทางพู้นก็เหลือง เหลือง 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 เหลืองสิเบิดล่ะ ก็รอซุมมันยังบ่ทันเหลืองก็มี ถ่ายให้เบิ่งหลายๆ นี่ เหลืองเริ่มสุก ฮวงข้าวเพิ่นงามคัก เบิ่ง โอ้ย เกี่ยวไปขายนี่ก็สิได้หลายคักละ ไคแน่แต่เพิ่นมีนาใกล้น้ำ นาใกล้ห้วย เพิ่นได้สูบเฮ็ดนาปรัง โอ้ ฮอยปลาบืนก็มี มีปลาคือมีกบ มีฮอยเป็นฮอยเป็นฮอยเป็นเหลื่อมๆ อยู่ เข้าท่าอยู่ตัวละ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนาปรังใกล้ๆ ห้วย งามๆ เลย ฮวงข้าวเพิ่นใหญ่ๆ ข้าวนาปรังก็ส่ำข้าวนาปีเอาโลด ตัวเหลืองก็เหลือง ตัวยังเขียวก็ยังเขียว อันนี้ก็ดี นี่ ขึ้นมาทางนี้ก็เป็นห้วย วังดินแดงทางนี้ เบิ่งปลาบ่อนใหญ่เลยพุ้น อันนี้เป็นวังกว้างแฮง ผักปอดกะ ผักกระเสกน้ำกะสิเต็มแล้วนึง แต่กี้เป็นห้วยแคบๆ นึงเด้ วังดินแดง วังในตำนานวังดินแดงแต่กี้ก็บ่กว้างปานนี้ เพิ่นมาขุดใหม่ให้มันกว้างขึ้นกว่าเก่า แต่กี้ก็ไล่งัวไล่ควายมาลงกินน้ำอยู่นี่ล่ะครับ สมัยแต่กี้เลี้ยงควาย ขี่ควายมาแต่นาทางพู้นก็มาลงกินน้ำอยู่นี่ ขี่ควายลอยข้ามห้วยไปกินหญ้าอยู่ฝั่งพู้น สมัยเด็กน้อยก็มาเล่นน้ำอยู่ท่านี่ละ แล่นมาแต่ทางคันนาก็โดดลงมาท่านี่ แล่นมาแต่คันนาก็โดดลงห้วยมาเล่นน้ำ โอ้ย จะแม่นม่วน นาเพิ่นอยู่ใกล้ห้วย เพิ่นก็สูบเข้ามาเฮ็ดนาปรังซี้ล่ะครับ นาเพิ่น งามงามงาม ข้าวเพิ่น ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ